มา มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปหาหมากไม้ป่าชนิดหนึ่ง ที่คนในเมืองบ่สิกินนำเฮา ไป พาไปเบิ่ง ตามมา
หมากไม้อิหยังล่ะ เฮาก็ได้มาติดตามชีวิตมนุษย์ป่าเนาะ มนุษย์เถียงนา <laughs> อยู่ไฮ่นา สิพาไปไสก็ พาไปไส เอาหมากไม้บ่ หมากไม้ป่า เตรียมกะต่ามาได้หลาย
เบิดหมากไม้ป่า
ซื้อหมากไม้
บอกไปเลยว่า คนในเมืองบ่มีปัญญาได้กินดอก คนในเมืองบ่มีปัญญาได้กิน
แม่น
โอ้ย ปีหนึ่งมันออกเทื่อเดียวเนี่ย
ยามแล้งบ่ อยากเห็นเด้ หมาก
ไปเบิ่ง มาเบิ่ง ตามมาเบิ่ง ผู้เอาหมากอิหยัง
ใช้หมากไม้จ้ะ
นี่ฮอดแล้วนี่ ต้นมันนี่ เห็นบ่ นี่ต้นมันนี่ เห็นบ่หมากมัน แล้วสิเอาให้เบิ่ง นี่ นี่ หมากคนในเมืองบ่ได้กิน เคยเห็นบ่
หมากอิหยังล่ะ
หมากแดง
โอ้
เฮาก็สิเอาหลายๆ แล้วบาด พากินคนในเมืองเลย เหยียบน้ำ
กินตัวหมากไม้บ่ได้ติดอันดับกับเขา เขาสิกินบ่ซะ
อุ้ย
เขากินบ่เป็น
หาซื้อก็บ่ได้ หาขายก็บ่มีเด้
<laughs> เนาะ มันหายากกว่านั้นเนาะ มันอยู่ในป่า แต่บ้านนอกเขาเนาะได้กินเนาะ
บ่มีคนไปขายเนาะ
หลายเนาะ หมากแดง คนในเมืองบ่ได้กินว่าซั่น เออ หามึง <laughs> ตกใส่ ปีละเทื่อบ่มันออกมา
ปีละเทื่อเท่านั้นแหล้ว หากินยากแฮง บ่ได้ บ่มีป่าบ่ได้กิน
บ่มีป่า หมากแดงก็มี โอ้ย อึดได้ โอ้ย เก็บหมากแดงเพิ่นกะ หมากแดงป่าพี่น้อง โอ้ย คนในเมืองบ่ได้ บ่เคยกินว่าซั่น ມີໃນເດ້ໝາກແປໆນີ້. ລົດຊາດມັນເປັນແນວໃດຫວາ?
ແຊບແລ້ວ.
ແຊບນະ.
ແຊບບອກບໍ່ຖືກນະ.
ມັນມີໃນຢູ່ບໍ່ນີ້? ມັນຄືແບນແທ້.
ໃນເປັນ 10
ນັ້ນແຫຼະ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ໃນພຸ້ນ.
ນັບແນວໃດ?
ຫ້າໃນ. ນີ້ລະ ມັນເປັນນູນໆອອກແມ່ນ.
ມີໃນແທ້ບໍ່ ແບນໆ ແບນແທ້ ແບນແທ້.
ລົດຊາດ
ເບິ່ງຄືບໍ່ມີໃນ ດຽວໄປຜ່າໃຫ້ເບິ່ງ ມີໃນຫຼືບໍ່ມີໃນ ສົງໄສຢູ່. ໂອ້ຍ ຄືແບນແທ້ ມັນຊິມີໃນຢູ່ບໍ່ແນວນີ້ ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງດູລະ ເພິ່ນວ່າໝາກແດງປ່າ ໝາກໄມ້ປ່າຊະນິດໜຶ່ງ ຄົນເມືອງບໍ່ເຄີຍ ຫຼາຍແຮງ. ໜ້ານີ້ໜ້າແລ້ງ ມັນຊິເປັນໜ່ວຍ. ເກັບໝາກແດງປ່າພີ່ນ້ອງ. ພໍບໍ່?
ພໍແລ້ວ.
ດຽວໄປຜ່າໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງເນາະ ບັດແລ້ວເຮົາຈະໄປຜ່າໃຫ້ເບິ່ງເດີວ່າເພິ່ນມີໃນກິນບໍ່. ໂອ້ຍ ມັນກໍບໍ່ເປັນຕາມີໃນໂພດ ແບນກໍແບນ ປານນັ້ນວ່າໝາກໄມ້ປ່າ. ໄປຜ່າໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງດູວ່າມັນມີໃນບໍ່. ໄປ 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 ໝາກແດງ ໄປ ຜ່າເບິ່ງດູ ມີໃນຢູ່ບໍ່ນໍ ຈະມາແບນແທ້.
ດຽວຖ້າເບິ່ງ. ນີ້ແຫຼະຂອງແຊບ ຄົນໃນເມືອງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຫັ້ນໄດ໋. ມີໃນຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ.
ໂອ້ ໃນມັນແບນໆເດ້. ລົດຊາດເປັນຈັ່ງໃດ?
ແຊບຕົວະ.
ຄັນວ່າແຊບ ຂິວອະ.
ເປັນເນາະ ກະຈອກ.
ຂິວ.
ກິນບໍ່ເປັນ ກະຈອກ.
<laughs> ມັນແບບຂິວ. ເຮົາໄດ້ມາກະຕ່າໜຶ່ງເນາະ ຕ່າບັກໃຫຍ່ເນາະ.
ກະຈອກຫຼາຍ ກິນບໍ່ເປັນ.
ສະມາແບນຄັກ ມີໃນເສີຍ ເບິ່ງແດ່ ແບນໆ ເບິ່ງດູລະ ແບນແຮງ ແທບຊິບໍ່ອັນນັ້ນ.
ຫາມາເບິ່ງ กินได้อยู่บ่
โอ้ย เหี่ยถิ่มเบิด ซั่วอีหลี
ในคือคล้ายๆ กับในหยังก็ แม่นพันธุ์เดียวกันบ่กับบักกะถินนี่ <laughs> คล้ายๆ กับอันนะ สะตอบ้าน ในคือสะตอเนาะ แต่กลิ่นมันจังได๋ หมากแดง หมากแดงป่าบ่นี่ อยู่ซื่อๆ หนึ่ง
แซ่บบ่ดอก กระจอก กินบ่เป็น เด็กน้อยซุมื้อนี้บางคนก็บ่ฮู้จัก บ่เคยกินซ้ำหมากแดง
มันสิเบิดแล้ว
บ่เบิด มันบ่เบิด แต่เขาบ่เคยกิน
เนี่ยเขาก็ว่าบ่มีในนะ บางแนวแบนๆ คิดว่ามันบ่มีในเด้ ไผเคยกินแน่ คอมเมนต์มา ในมันเป็นแบบนั้นบ่ ในก็แบนๆ เนาะ สำเพาะมันจังแบน อิ่มอยู่บ่เบิดนี่ <laughs> คือในน้อย ในมันแบนแฮงพี่น้อง เนี่ยใน
เขาบ่ได้กินเอาอิ่ม เขากินเอาแซ่บ
แซ่บหม่องใดวะ
แซ่บหม่องนี้แหละ
<laughs> รสชาติก็บ่มี
นะ
สมว่าหมากไม้ป่าอีหลี
ไผบ่ได้กินเสียใจ เสียชาติเกิด
เสียชาติเกิด กินเถอะ
หาซื้อก็บ่ได้ หาขายก็บ่มีเด้
บ่มีแล้ว <laughs> ไปคือกันกับในสะตอเนาะ แต่ว่ามันบ่ขิว บ่ขิวคืออันในสะตอเนี่ย มันกินบ่ฉุนแฮง ผู้มักก็แซ่บ ผู้บ่มักก็บ่แซ่บคือว่า